ต้นมะม่วงยักษ์ในบ้านร้างข้างบ้านของเติ้ลและพลอยกำลังอวดผลสุกเหลืองอร่ามน่ารับประทาน บ้านหลังนั้นว่างเปล่ามานานหลายเดือนแล้ว หลังจากลุงเฒ่าเจ้าของบ้านได้เสียชีวิตไป เติ้ลเด็กชายอายุ 10 ปี ผู้ชื่นชอบการผจญภัย และพลอยเด็กหญิงอายุ 10 ปี ผู้มีความคิดสร้างสรรค์ ต่างก็หมายตาผลมะม่วงเหล่านั้นมานานแล้ว พลอยกระซิบกับเติ้ลเราไปขโมยมะม่วงกันเถอะ เติ้ลตกลงทันที ความตื่นเต้นผสมกับความกลัวของบ้านร้างทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นแรง ในค่ำคืนที่มืดมิด เติ้ลและพลอยแอบออกจากบ้าน พวกเขาถือไฟฉายเล็กๆ เดินอย่างระมัดระวังไปยังบ้านร้าง ความเงียบสงัดและบรรยากาศชวนขนลุกทำให้พวกเขาใจสั่น แต่ความอยากได้มะม่วงหวานฉ่ำก็เอาชนะความกลัว พวกเขาปีนกำแพงเข้าไปในบ้านร้างอย่างลับๆ ภายในบ้านร้างเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม เฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกทิ้งไว้ตามสภาพ เติ้ลและพลอยเดินไปยังต้นมะม่วง แสงไฟฉายส่องไปยังผลมะม่วงที่ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น ในความคิดทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ที่มุมห้อง เงาสูงใหญ่และดูน่ากลัว เติ้ลและพลอยตกใจ พวกเขาหันไปมองเงาอย่างหวาดกลัว เงาดูเหมือนจะค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกเขา พลอยร้องออกมาด้วยความกลัว เติ้ลพยายามปลอบใจพลอย แต่ความกลัวก็เริ่มครอบงำพวกเขา พวกเขาไม่รู้ว่าเงาคืออะไร แต่รู้แค่ว่ามันน่ากลัวมากค่อยๆปรากฏชัดขึ้น มันคือรูปร่างของลุงเฒ่าเจ้าของบ้าน ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาจ้องมองพวกเขาอย่างเย็นชา ลุงเฒ่าพูดเสียงแหบพร่า มะม่วงเหล่านั้นเป็นของข้า เติ้ลและพลอยตกใจสุดขีด พวกเขารู้ว่านี่คือวิญญาณของลุง ที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้ เติ้ลและพลอยขอโทษลุงเฒ่าอย่างสุดใจ พวกเขาบอกว่าพวกเขาแค่หิวและอยากกินมะม่วง ลุงเฒ่าดูเหมือนจะสงสารพวกเขา แต่ก็ยังคงเฝ้าดูพวกเขาอยู่ เขาบอกว่าจะไม่ทำร้ายพวกเขา แต่ขอให้พวกเขาเก็บมะม่วงไปเพียงเล็กน้อยและอย่ากลับมาอีก เติ้ลและพลอยรีบเก็บมะม่วงเพียงไม่กี่ลูกแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านร้างอย่างรวดเร็ว พวกเขากลับบ้านด้วยความตกใจและความรู้สึกผิด พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับการขโมยของผู้อื่น และความน่ากลัวของวิญญาณ มะม่วงที่พวกเขาขโมยมา ดูเหมือนจะไม่หวานอร่อยเหมือนที่คิด ความรู้สึกผิดและความกลัวทำให้ความหวานของมะม่วงกลายเป็นรสชาติที่ขมขื่น เติ้ลและพลอยสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก และจะไม่ลืมบทเรียนจากบ้านร้างและวิญญาณของลุงเฒ่าไปตลอดชีวิต